เครื่องมือเกษตรbyลูกชายหมอใจครับ เครื่องนี้เราทำการซ่อมจนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าขับรถมาไว้ให้เราหน้าร้าน ติดได้แล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าเช็คทั้งระบบ แต่พอติดแล้วมันมีเสียงดังกลงกงเก้งกลงกงเก้งนะครับ ซึ่งเสียงนั้นเนี่ยผมคาดว่ามันมาจากท่อไอเสียนะครับ เดี๋ยวถอดน็อตแล้วก็เคาะกันดูว่ามันเป็นอะไรมันถึงได้ดังเป็นชิงฉับกับหม่งแบบนี้นะครับ ขอถอดน็อต2ตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า <laughs> มันเป็นเสียงอะไรนะครับ อ่ะครับลองดูฟัง เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงกันไหมครับ นี่คือเสียงที่มาของชิงฉับกับหม่งอยู่ในท่อไอเสีย ผมคาดว่ามันน่าจะมีแผ่นซับเสียงหรือว่าแผ่นกันสะเก็ดไฟ มันหลุดนะครับได้ยินเสียงไหมนะครับ มันหลุดออกจากที่ตั้งมัน แล้วก็มันเคาะเคร่งเคร่งแบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่ามีอันตรายไหม นอกจากความรำคาญแล้วไม่น่ามีอันตรายอะไรนะครับ เพราะว่าไม่สามารถเข้าไปในเสื้อสูบได้แน่นอนไอ้แผ่นใหญ่ๆขนาดนี้นะครับ เครื่องนี้มาจากกทมนะครับ ลูกค้าขับรถมาหาเราเลยนะครับ เอามา3เครื่อง และเราซ่อมเสร็จส่งกลับไปแล้ว2เครื่อง สรุปคือเครื่องนี้นะตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ ถ้าใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ เรามาฟังเสียงมันอีกทีดีกว่า หลังจากที่ผมประกอบท่อกลับไปแล้วนะครับเสียงชิงฉับกับมงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างกันดีกว่า หลังจากทำความสะอาดแล้วเห็นไหมครับ แดงแป๊ดเลยนะครับ สวยครับ แดงสวยมาก มาฟังเสียงว่าเป็นยังไง ล้างแล้วเสียงดีไหมล้างปุ๊บเสียงเปลี่ยนปั๊บเสียงใสขึ้น ไม่ใช่เกี่ยวกับล้างครับพูดเล่นครับ ก็คือตัวนี้เราซ่อมคาร์บูเรเตอร์ไปนะครับ แล้วก็ปรับจูนให้มันสมดุลที่สุดนะครับ เท่าที่มันจะเป็นได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ฝาครอบเครื่องนี้ลูกค้าให้เช็คทั้งระบบนะครับ ทั้งระบบลูกค้าให้ข้อมูลบอกว่า ไม่ใช่ทำใช้งานมาเกือบ20 ปีแล้วยังไม่เคยทำอะไรเลยนะครับตัวนี้ก็ มีน็อตที่แปลกประหลาดมา2ตัวนะครับ ซึ่งเราก็เปลี่ยนให้มันเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็กรองไส้กรองอากาศไม่มี น็อตที่ว่าเนี่ยมันเป็น น็อตที่ใช้ประแจธรรมดาไขตัวหนึ่งแล้วก็เป็นน็อตที่ใช้ไขควงไขตัวหนึ่งนะครับ ในที่นี้เราจะเปลี่ยนให้เป็นหัวหกเหลี่ยมตัวสีเงินหมดเลย เพราะว่าตัวอื่นๆที่จับมาเนี่ย มันจะเป็นสีเงินทั้งหมดนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ ซึ่งน็อตตัวที่ว่านะครับ ตัวแรกก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เขาเป็นใช้น็อตตัวสีดำๆนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงแฉกไขนะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้กับเหมือนตัวอื่นนะครับ ที่ให้เหมือนกับ พวกให้เหมือนกับพวกเขานะครับ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นน็อตหกเหลี่ยม นะครับ สีขาว ตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับ เอาที่ร้านใส่ให้ไปเป็นน็อตหกเหลี่ยมสีขาว ตำแหน่งนี้เราเปลี่ยนนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คืออยู่ที่กรองอากาศนะครับ ที่กรองอากาศก็เป็นน็อตธรรมดา เป็นใช้ประแจปากใต้ประแจแหวนไขครับ ฟองน้ำกรองอากาศไม่มีมานะครับ เราก็ DIY ฟองน้ำซึ่งฟองน้ำตัวนี้เป็นฟองน้ำเกรดที่ทนน้ำมันนะครับ แล้วก็มีรูพุน ไม่ถี่มากนักนะครับ ประมาณสัก 411 นี่แหละครับ เราก็มาตัดตามทรงแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับน็อตตัวที่ว่าตัวนี้แหละครับ ตัวเนี้ยตัวที่ผมกำลังไขอยู่เนี่ย นะครับ ซึ่งดูแล้วมันไม่ค่อย work ด้านในมี O-ring 1ตัวนะครับ เสียบไว้เพื่อกันน็อตหล่นหายนะครับ เดี๋ยวผมถอดมาให้ดูว่าหน้าตาเป็นไง เนี่ยครับมันเป็นน็อตแบบเนี้ยครับ ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวผมเอาน็อตอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นน็อต หัวฝังหัวจมใช้ประแจหกเหลี่ยม สำหรับไขครับใส่เข้าไปนะครับ ก็ ทั้งตัวทั้งหัวครับทั้งหัวเฉพาะส่วนหัวเนี่ยตอนนี้น็อตเหมือนกันหมดเป๊ะๆทุกตัวนะครับ เพื่อความสวยงามแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาซ่อมบำรุงเนี่ยเราจะใช้ประแจ L ตัวเดียวเลยถอดมันได้หมดเลย ไม่ต้องไปจับประแจหลายๆตัวนะครับ ขยับได้เฉยครับ รู้สึกว่าจะใส่ไม่ตรงล็อกนะครับ ด้านล่างมันมีเขี้ยวเกาะกันหลุด2ตัวนะครับ ของฝาครอบกรองอากาศนะครับ พอดีใส่เข้าไปแล้วมันไม่เข้า นะครับ เดี๋ยวต้องใส่ใหม่นะครับ ใส่ก็คือเกี่ยวข้างล่างไป2ตัวนั้นก่อน นะครับ ให้มันลงล็อก แล้วก็ค่อยยิง เจ้าน็อตตัวที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเข้าไปนะครับ พอเข้าไปปั๊บพอมันลงล็อกนะครับ มันจะดูแนบสนิทกันไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งคือตรงนี้ครับ สังเกตการหมุนฝาถังน้ำมัน มันหมุนแล้วมันไม่ล็อกครับ เนื่องจากฝาไม่ใช่ของมัน มันเป็นฝาของ 411 นะครับ ตัวนี้ เราก็ต้องเปลี่ยนฝาให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าฝาถังหมุนแล้วมันไม่ล็อกแบบนี้น้ำมันมันก็จะหกได้นะครับ ก็เอาฝาที่ร้านเราครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่เป็นแบบนี้ครับ ไหนๆมันจะแดงก็ให้มันแดงไปทั้งหมดครับ จะถูกจะแพงให้แดงเข้าไว้ครับ <laughs> เหมือนซื้อแตงโมครับ เราก็เลือกใช้ฝาสีแดงนะครับ แล้วก็ใช้ตัววาล์วเติมอากาศสีดำๆที่ตรงฝานะครับ ใส่เข้าไปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนอากาศนะครับ ก็มาฟังเสียงกันอีกทีนึง โดยส่วนตัวผมว่ามันดุดันมากนะครับ เจ้าตัวสีแดงแตงโมตัวนี้นะครับ ก็ สิ่งที่เราเปลี่ยนก็คือ1เลยฝาถังครับ อันนี้มันเป็นฝาของ NB411 เกลียวมันจะเป็นเกลียวหยาบๆนะครับ ส่วนฝาที่ผมเปลี่ยนไปเนี่ยจะเป็นเกลียวเดียวกับของถังน้ำมันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเทียบให้ดู อันล่างฝา411เห็นไหมเกลียวมันจะใหญ่ๆ ส่วนตัวบนของเราเนี่ยเกลียวมันจะเสมอกัน และตัวนี้ผมใส่กรองปากถังให้ด้วยนะครับสีดำๆที่บนฝาสีแดงก็คือตัววาล์วเติมอากาศนะครับ วาล์วทางเดียวนะครับ ก็อีกหนึ่งส่วนก็คือชุดสายน้ำมันนะครับ เราเปลี่ยนใหม่แล้วก็ที่แขวนตรงแต่งตรงแต่งนั่นก็คือผ้าปั๊มนะครับ เราเปลี่ยนชุดสายน้ำมันตั้งแต่กองสายลูกยางผ้าปั๊ม เครื่องตัวนี้เป็นแค่นี้แหละครับ ไม่เป็นอะไรมากเลย คาดว่าน่า จะเก็บนานนะน่าจะเก็บนาน แต่ส่วนตัวผมว่ามันอย่างที่ว่าแหละกำลังเอาเรื่องอยู่นะครับ ลองฟังอีกทีก็ได้อะ ดุดันเอาเรื่องครับกับเครื่องตัวนี้อย่างที่บอกครับ ใครรู้ว่ามันเป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไร รบกวนคอมเมนต์บอกผมหน่อยเพราะจริงๆครับ โดยสัจจริงผมไม่รู้ว่าผมกำลังซ่อมเครื่องรุ่นไหนและยี่ห้ออะไรอยู่ครับ เครื่องมือเกษตรบายลูกชายหมอใจครับ สวัสดีครับ